เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็กำลังจะไปปล้นบ้านคนเช่นเคยนะ จะพูดว่าปล้นบ้านไม่ได้ครับผมลงคลิปแล้วก็พูดแบบนี้ทีไรเนี่ยและมันก็จะมีคนคอมเมนต์ว่าไหนปล้นบ้านไม่เห็นได้ของเลย แต่ผมก็ชินไปเรียกอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เราก็ต้องเรียกว่าไปลักลอบเข้าบ้านคนดีกว่านะนี่ ไปแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในบ้านคนอื่นละ และมาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะโดนโถมหรือเปล่านะ และแคมป์นี้ก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยเนี่ย มา ลองดู และบ้านทรงนี้บอกเลยว่าผมโคตรชอบเลยหมายถึงว่าบ้านทรงสูงนะ และมันก็น่าจะมีบันไดเยอะครับแล้วก็น่าจะได้จูเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมาดูกันครับ ไอตัวอาณาเขตนี่เราไม่ต้องสนใจเลย แล้วก็เจาะไป แต่ว่าถ้ามันมีก็ดีนะแล้วก็ดูด้วยมีวะโอเค นี่ แล้วก็เจาะขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่นี้ก็ยังไม่มีใครมานะ ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้ก็โล่งๆ ตอนนี้มีคนมาแล้วว่ะตอนนี้มันมีหนึ่งจุดนะไอ้จุดสีแดงเนี่ย โอ้โห แล้วกำแพงบ้านก็เลเวล4ด้วยนะกว่าจะพัง ตอนนี้เกราะจะแตกแล้ว แล้วก็เกือบตายครับ และมันก็หลบก่อนนะเมย์ก็ตายไปแล้ว เอาระเบิดไปกิน เดี๋ยวเราก็ล่อมันเข้ามาดีกว่านะ เพราะว่าผมจะเล่นในบ้านไง แล้วก็ต้องจูครับ เฮ้ย นี่ ตอนนี้มันเกือบตายเลยนะ เลือดนี่คือเหลือน้อยเลย โอ้ยดูดิ ไอ้ผมยิงไม่ได้ว่ะ มุมนี้มันเล่นยากอะ่ะ เฮ้ย มาแล้ว แล้วก็เรียบร้อย นี่ไง โดนกับระเบิดเรา เฮ้ย ตอนนี้อีกตัวเข้ามา ใจเย็น โอเค แล้วมุมนี้เนี่ยผมว่าผมเล่นได้นะ เดี๋ยวตอนที่มันจะขึ้นมาเนี่ยเราก็ยิงครับ นี่มาแล้ว ดูดิ มันจะขึ้นยากนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องโดดมานิดนึง แล้วก็ร่วงครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้มันมีจุดนอกบ้านนะ แสดงว่ามีกำลังเสริมมา ตัวเดิมปะ มาแล้ว นี่ ตอนนี้มาแค่ตัว2ตัวนะ เดี๋ยวถ้าเราอยู่ยาวกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวใหม่เข้ามา และเราก็จะได้นัวๆกัน และก็ร่วงไป โดนท้าระเบิด แล้วก็ลูกปืน เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ตายไปหมดละ มาแล้ว โอ้ย ใจเย็น แล้วก็ร่วง ตอนนี้เริ่มกันหลายตัวเลยครับเมื่อกี้ก็2ตัวนะ ตอนนี้ก็น่าจะ3เมื่อกี้ยิงไป1โอ้โห แล้วตัวนั้นเหมือนกับรอจะเล็งผมเลยว่ะอย่างนี้เราก็ไม่ต้องบวกนะ เดี๋ยวผมโดนสไนเม็ดเดียวนี่ตายแล้วแล้วก็กรอบก็หมดเลยเนี่ย นี่ แล้วก็ต้องลากมันเข้ามา มาดูกันครับว่ามันจะโดนกับระเบิดปะมันไม่น่าเห็นนะ มาแล้วเฮ้ย นี่อะไรก็โดนโอเค โอ้โหเมื่อกี้มันอยู่ไกลเกินอะ แล้วก็ร่วงไป เอาไงล่ะ ตอนนี้เริ่มหลายคนมากเลยครับแล้วก็ ต้องย้ายที่เล่นหน่อยนะ เดี๋ยวตรงนี้ละกัน บอกเลยครับว่าบ้านที่แบบว่าสูงๆอย่างนี้เนี่ยอะไรก็มีหลายชั้นที่ผมชอบเลย เพราะว่าอะไรก็ค่อยๆขยับเอานะ นี่ เดี๋ยวกระสุนก็จะหมดแต่ผมก็เตรียมพร้อมมาละ แล้วก็มีกล่องกระสุนด้วย มา ดิ แต่นี้ผมว่าน่าจะประมาณสัก 4-5 ตัวปะ หลายจุดเลยนะเฮ้ย แล้วก็สวยได้มาแล้วอีกคนนึง เอาว่า ตอนนี้เริ่มโถมมาไม่พักเลยแสดงว่าเยอะจริง แล้วก็ร่วงไป มันนึกว่าผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เรายิงได้ชิวๆเลย โอเค เดี๋ยวข้างบนนี่คือผมขยับต่อได้นะ เดี๋ยวเราบันดันเข้ามาครับ ถ้าทีละตัวที่เรายิงได้อยู่แต่ว่าถ้ามาเยอะนี่คือเราก็ต้องถอยอะ เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย นิดเดียว อย่างนี้ต้องเอาระเบิดละ นี่แล้วก็โดนด้วย แต่ก็น่าจะเป็นคนละตัวไม่งั้นก็ตายแล้วตัวนั้นอะ เอาว่า โอเคแล้วก็ตาย แต่ว่าตอนนี้เยอะจริงครับ ผมว่าน่าจะใกล้10ตัวแล้ว ในมินิแมปนี่อย่างเยอะ ในบ้านนี่หลายตัวนะที่เห็นมันแบบเป็นจุดเดียวเพราะว่ามันกองกันอยู่ครับ ข้างนอกก็น่าจะมี30ตัว ตอนนี้ 7-8 ตัวได้ผมว่า แต่ว่ายังไม่มีใครขึ้นมาได้นะ เพราะว่าผมก็วางกับระเบิดเลยก็รอยิงอยู่ มันเข้ามาก็โดนยิงครับอันนี้ก็พร้อมเลย เอาดิ มันต้องอย่างนี้ วางไป เฮ้ย มีปะ โอเค ตอนนี้มันจะขึ้นมายากเลยครับเพราะว่าผมก็รอยิงอยู่นะ นี่ เฮ้ยนี่ แล้วก็ร่วงสวยโอ้โหและกว่าจะพังและกำแพงเนี่ย เลเวล4หมดเลยครับบ้านนี้เนี่ย อย่างเอา มาตัวนี้ต่อ
Damn it. How did I get my clothes dirty?
เอาดิ เฮ้ย ตายปะโอ้โหโอเค เดี๋ยวก็จะไม่ตายแล้ว แล้วผมก็ใช้ปืนฮิลเช่นเคยนะเราก็ไม่ใช้ snipe ครับ ถ้าเป็น Barrett นี่คือแต่ปืนนี้มันก็ snipe นะแต่ว่ามันเบาไง แต่ว่าถ้าเป็น Barrett แป๊บเดียวมันก็ตายเลยครับนัดสองนัดเนี่ย เราก็จะไปสู้ Barrett ยากหน่อยเฮ้ย มาแล้ว โห อะไรไม่ตายสักตัวเลยแต่ละคนนี่เลือดน้อยอะ อย่างนี้ต้องเอาระเบิดไป อุ้ย โดนอยู่โดนใครวะเนี่ย เอาดิ เฮ้ย เอา แล้วมีคนเข้ามาครับอย่างนี้เราก็ลากดีกว่านะ โอ้โห มันมาจากข้างหลังว่ะข้างหลังมันก็มีบันไดอยู่นะ นี่ เอาว่า มาวะ ถึงมันจะตามมาก็เหมือนเดิมเฮ้ยอะไรเนี่ย ผมโดนอะไรวะ เฮ้ย อันนี้ยังตามมาอยู่ ใจเย็น แต่ก็ตัวเดียว ตัวเดียวก็จะตามเรามาต้องจัดหน่อยละ เลือดก็น้อยอันนี้ก็ห้าวเกิน เอาดิ มันจะล่อผมลงไปใช่ปะแต่ผมไม่ลงหรอกนะ นี่ เพราะว่ามันเยอะจริงครับ แล้วก็วางกับระเบิดฟึบเรียบร้อย นี่ไง ระหว่างนี้ก็รอเข้ามาครับเฮ้ย ข้างล่างนี่แวบๆเดี๋ยวก็ต้องมีแบบขึ้นมานะ นี่ไง บันไดก็พังเลยครับเฮ้ย ไอ้นี่อ้อมหลังอีกแล้วว่ะโอ้โห สองตัวด้วยอย่างนี้ลากมาตรงนี้มีกับระเบิด แล้วก็สวยครับไอตัวนั้นโดนโอ้โหและตายคู่เลย damage ที่แรงจริงแต่ว่าคนเยอะ เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าครับเราจุก่อนนะ โอเค นี่เมื่อกี้ผมเห็นคนแวบๆโอเค เดี๋ยวฉีดยาก่อนครับเมื่อกี้เยอะจริงอ่ะผมลงไปนี่คือแบบโอ้โหต้องหนีอ่ะ โอเค มา แล้ว แล้วก็ร่วงครับ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นชั้นบนต่อนะ ค่อยๆ ไม่รู้ว่ามีเบ้าแต่ก็เยอะจริง ไปไหนก็เจอครับตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมว่าเราขึ้นชั้นบนดีกว่านะวะ แล้วก็โดดต่อเลย เฮ้ยข้างหน้าครับตัวเดียว และก็ร่วงไป เดี๋ยวตรงนี้ผมว่าเราก็ต้องเจาะหน่อยนะผมจะได้จุกแบบเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เปิดไป เราจะได้ลงแบบไวๆครับส่วนว่าตอนโดนไล่เนี่ยเราก็จะได้หนีทีเดียวนะ เอาว่าเฮ้ย และบ้านนี้มีบันไดแบบนี้ด้วย จากนี้เราก็สวยครับ แค่ผมพังบันไดอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ อย่างนี้เข้าทางเลย แล้วก็พังไป แล้วก็เจาะตรงนี้ด้วยแค่นี้มันก็มาไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เยอะจริง เดี๋ยวมากำจัดพวกนี้ก่อนนะ ดูดิ โอ้ยโอ้ย โอ้โห เมื่อกี้จะบอกว่ายิงไม่ตายแต่ว่าโดนสไน ตอนนี้ผมจะโผล่ไปไม่ได้แล้วครับแล้วก็ผมอยู่บนสุดนะ แล้วมันก็ไม่ต้องใช้กับระเบิดเลยครับแล้วก็ใช้อันนี้ดีกว่า เราจะได้ฮิวเลือดเราด้วย ดูดิ โอ้โห แล้วเอาโดรนผมด้วย อย่างนี้ผมโผล่ยากเลยครับผมโผล่ไปก็น่าจะโดนยิงนะ เพราะว่าสไนนี่หลายคนมากอ่ะ ปัง แล้วก็เอาไป มาดูครับว่าจะตายปะ ผมปืนฮิวเฮ้ย เฮ้ยโอเคสวยตายอยู่ กว่าจะตายครับต้องยิงไป 4-5 นัดเลยนะ บาเรตนี่2นัดก็ตายเลยครับ ดูดิแล้วมันก็หาทางขึ้นอยู่ครับ ขึ้นมาไม่ได้แล้วสินะ นี่ไง ยืนรออยู่ข้างล่างเลยครับเพราะว่ามันไม่มีบันไดไง แต่ว่าถ้าเป็นคนที่รู้หน่อยเนี่ยเขาก็จะใช้แบบเชือกนะมันปีนได้อยู่ครับเชือกไม่ก็ จะทำบันไดได้อยู่ แต่พวกนี้ก็น่าจะไม่รู้ครับก็เลยอยู่ข้างล่างเนี่ย แต่เราก็อยู่บนนี้ชิวๆตอนนี้เหลือเวลาอีกสัก10 นาทีแล้วก็ ยังยิงเล่นได้อยู่นะโห แล้วผมจะโผล่ไปไม่ได้เลยสไนน่าจะหลายทางอะ โผล่ไปที่โดนยิงเลย อย่างนี้เราก็ต้องแบบค่อยๆยิงอะ ดูนะ มาลองดูตัวนี้ครับลองโผล่ดู ปึ๊บโอ้ยดูดิ ใจเย็น เหมือนว่ามันรอยิงผมเลยอะ เราโผล่ยากครับ บนนี้มันก็แบบมัน scope ไม่ค่อยยากไงมันแค่ scope รออะโผล่ก็ยิงได้ครับเนี่ย เฮ้ย แล้วก็สวยได้มีอีกคนนึง แต่ว่าตอนนี้เยอะมากดูใน minimap นี่ผมว่าน่าจะเกิน10อ่ะ เดี๋ยวมา เราก็อยู่บนนี้ครับไม่ต้องกลัวถึงมันจะมาได้เนี่ยเราก็ยิงได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกียร์หมดก็ต้องซื้อหน่อย นี่ไง บุกบ้านคนอยู่นะแล้วก็ยังมีเวลาแบบ มาซื้อของเนี่ย โอเคได้มาแล้ว ข้างล่างมีปะ โห แต่พวกนี้ก็หาทางขึ้นอยู่นะ นี่ไง ยืนนิ่งแบบนี้ ยืนนิ่งก็โดนไป แล้วทำไมมันไม่มีคนมาแบบข้างๆเลยวะ มีแต่อยู่ข้างล่างนี้เนี่ย บ้านนี้มันก็กว้างอยู่นะ ออกข้างนี้คือแบบมันยิงได้เลยอะ เมื่อกี้มีคนใช้สไนป์วะแถวๆนี้เนี่ย เมื่อกี้มันมีจุดสีแดงนะ แล้วข้างล่างนี่คือหลายตัวมาก หอ แล้วผมจะโผล่ไงวะเนี่ย เอาระเบิดไปก่อนแล้วกัน นี่ไง หลายตัวจริง ใน minimap นี่คือมีแต่แบบจุดสีแดงอะเฮ้ย เอาดิ เฮ้ยใจเย็น มีคนมาแล้วว่ะ เมื่อกี้บอกเลยครับว่าทำไมไม่มีใครมา ตอนนี้มีคนเล่นละ แค่มันขึ้นไปแบบบนหลังคาตรงนั้นมันก็ยิงผมได้เลยนะ นี่ไง เดี๋ยวมา เรายังจุกได้อยู่ครับ เพราะว่าผมเก็บพี่หมีเนี่ย มันมีหมีใหญ่นะ แล้วก็เก็บได้ ไม่ต้องไปทำลายครับ เราจะได้จุกไง เอาไว้หลบกระสุนเนี่ย ตรงนี้ก็มา ตอนนี้กรอบมันหายแล้วครับ และเลือดผมน้อย แล้วก็บวกเลย ไม่ต้องไปแอบ โอเค โอ้โห ตอนนี้เยอะมากอะ แบบมันเยอะเกินอะผมโผล่นี่คือแบบพร้อมตายอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเหลือน้อยมากเลยครับ เหลือประมาณ5นาทีกว่านะ โอ้โห แล้วคนยืนนี่ก็เยอะ แต่ว่านี่จะพิมพ์อยู่ว่าจะค่ายนี่ยังไงวะอะไรเงี้ย โอเค ร่วงไป ตอนนี้ก็อุ้ย โอ้โหเกือบตาย โอ้ยใจเย็น นี่แหละครับที่ผมเก็บหมีไว้เนี่ยแล้วก็จะจุกอย่างนี้เลยนะระเบิดมา ดูดิไม่โดนเรา ข้อดีครับ แล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องทำลายให้หมดนะ เอาดิ เฮ้ยตายนะอย่างนี้ โอ้โหแล้วก็โดดลง เอาเกิน ระเบิดก็เยอะมาไม่พักเลย เพราะว่าคนเยอะนะก็เลยปามาแบบปาทีๆเลยเนี่ย แล้วก็ต้องค่อยๆหลบนะ โอ้โห ตอนนี้ผมไม่กล้าโผล่เลยว่ะ ดูดิโผล่ไปนี่คือเลือดหายอะ ไม่ใช่ไรนะคนแบบรอยิงผมเยอะไง เหมือนว่าผมอยู่บนบ้านเนี่ยก็สโคปรอเลยเนี่ย นี่ไงตายไปสไน โดนปืนฮิวนี่ไม่ตายนะกว่าจะตายก็ ต้อง AK มาอีกแล้วไอ้นั่นมันอ้อมนะมันขึ้นเขาเลย แต่ว่าถ้าไกลเกินเนี่ยมันจะมองเราไม่เห็นครับไม่เป็นไร เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงสไนเลยก็ มีปืนฮิวมาด้วย เอาเกิน แต่นี่เวลาก็เหลือ3นาทีเลยนะ เดี๋ยวหมด3นาทีนี้เราก็น่าจะเด้งครับเราก็จะออกได้เลยครับ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็ต้องบวกหน่อย แต่ผมโผล่ไปผมก็ตายอ่ะ ดูดิ โผล่ไปก็โดนอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเล่นเลยครับยังไงเดี๋ยวมันก็เด้งละ เวลาก็เหลือ3นาทีแล้วเนี่ยจะหมดละ เอาหน่อยตัวนี้เลย เกือบตายแล้วอุ้ย โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยสไนก็น่าจะเป็นพวกบนเขาเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็กำจัดเราไปผมโผล่ยากจริงอ่ะไปบวกหน่อยก็โดนยิงนะ แต่ก็โคตรมันผมอยู่ได้แบบเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะเวลามันให้ก็30นาทีแต่ว่าเมื่อกี้ได้ก็เหลือ3นาทีแล้ววะแล้วผมไปบวกมาเนี่ย เอาเรื่องเกินแล้วคนล้อมนี่อย่างเยอะอะนอกกำแพงในบ้านและบนเขาก็มี มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ